โยกกันเมื่อย คือ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Lady Ping แน่นอนครับรายการนี้นะครับก็นำเนื้อหาสาระนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพของสุภาพสตรีหลายท่านนะครับเรามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับแต่วันนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับ
เลดี้
สุภาพสตรีทุกท่านนะ คงจะเดินถูกทางแล้วนะครับเมื่อมาเจอกับสินค้าชิ้นนี้ครับนั่นก็คือคาร่าพลัสตัวนี้นะครับโอ้โหเป็นที่น่ายินดีครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่า
คาร่าพาส
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยนะครับคาร่าพลัสของเรานะครับเดือนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
จริงๆค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ยอดขายมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ และถ้าสมมติว่าใครสาวๆ คนไหนเนี่ยที่เขาจะเลือกอาหารเสริมตอนนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักกับผลิตภัณฑ์คาร่าพลัสนั่นเอง
คาร่าพลัส
และไม่ใช่แค่รู้จักอย่างเดียวนะคะ ซื้อไปทานและพกติดตัวทุกคนเลยจริงๆ
ได้ผลนะครับทุกวงการนะครับทุกวงการวันนี้ก็มีนะครับโอ้โห
ค่ะ
มีตำแหน่งหลายตำแหน่งแถมยังเป็นนักแสดง้
โอ
ที่เขาเรียกว่าเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ
และเป็นไอดอลของใครหลาย ๆคน
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าเธอคนนี้นะคะเป็นไอดอลของวัยรุ่นพันธุ์ใหม่
ขนาดวัยรุ่นยังหันมานะฮะ
วัยรุ่น ใช่ คืออยากจะบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะหันมาใส่ใจสุขภาพ แต่ทีนี้จะเป็นใครคนนี้นะคะ มีดีกรีได้รับตำแหน่งเป็นนางเอกด้วย
อะไรมั่งฮะอะไรมั่งครับ
อ้าว อย่างนี้ดีกว่า ถ้างั้นเราอย่ารอช้าให้เขาไปรู้จักกับเขาเลยดีกว่าไหม
<laughs> โอเคครับ
อ้าวนะคะ ต้อนรับเลยดีกว่าค่ะ น้องมะนาวสอนศิลป์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมะนาวนะครับสอนศิลป์
เปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยว
ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เออมะนาวไทยไงห
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
<laughs> อ๋อมะนาวหวาน
วานเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
มะนาวมะม่วงหาวมะนาวโห
มะนาวโหเออ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
<laughs>
ได้รับตำแหน่งเห็นบอกมีตำแหน่งด้วย
ค่ะ เป็นมิสทีนไทยแลนด์ปี2008ค่ะแล้วก็
นี
มิส่ทีนไทยแลนด์เย้
ใช่
2008
กี่ปีมาแล้วล่ะ3-4 ปีมาแล้วนานเหมือน
โอ้
ค่ะ
กันใช่
ก็ยังสวยยังเด็กอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้มี
อืม
ตอนนี้ก็มีผลงานละครซึ่งถ่ายกับพี่ไทยด้วยอยู่หนึ่งเรื่องคือ
ผลงานละคร เป็นเล่นเป็นใครคะเป็นพ่อเหรอคะ
ใช่เขาเล่นเป็นพ่อหนู
เอาละฮะ
หนูรู้ให้หนูเล่นเป็นพ่อดีเอาพี่ไทยเล่นเป็นพ่อ
พ่อนางเอกพ่อนางเอก
อ๋อพ่อแอ
<laughs> ก็ยังดีอะพ่อ
อะ
อ่า
เอออย่างดีนะอย่างดีโอเค
นางเอก เป็นนางเอกทั้งสองคน
อ๋อ
ค่ะเรื่องกู้ภัยหัวใจแหวว
อ๋
ใช่กู้ภัยหัวใจแหวว
นั่นเองเดี๋ยวต้องรอติดตามชม
อ แล้วมีผลงานอะไร
อืม
ซึ่ง on air อยู่ตอนนี้ก็มีเรื่องเถ้าแก่แซ่จรแล้วก็มี
อีกไหมคะ
อ่า
พิธีกรหนึ่งเรื่องคือฟุตบอลไทยวีคลี่ช่อง7เหมือนกัน
นี
อ่าฟุตบอลนี่ก็หัน
่
มาสนใจเรื่องฟุตบอลแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
เออ
ยูโรกำลังดัง
อ๋
อ่า
อ่า
อเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งแต่รับตำแหน่งเลยเนี่ยโอ้โหมีปัญหาเรื่องหุ่นมาก
หุ่นเอยไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณนี่คือเราไม่ได้ดูแลสุขภาพมาตั้งแต่
เป็นคนต่างจังหวัดหรือว่าคนกรุงเทพครับ
เป็นคนสุพรรณค่ะ
โอ้ยสาวสุพรรณ
เราก็จะแบบ เดินตามทุ่งนาเลยไม่
สุพรรณเองเหรอ
มีหน้าทุ่งนาเลี้ยงควายไง
ค่อยดูแลตัวเอง เลี้ยงควายใช่อยู่กับนกเอี้ยงเอ๊ะไม่ใช่
เหรอ เฮ้ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูรูปเขาตอนที่เขารับตำแหน่งใหม่ๆดีกว่านะคะตอนรับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเป็นสาว
อ่า
เนื้ออวบเลยอะ
นกอวบ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะรับตำแหน่ง
ประมาณ16 17
ว้
16
ยังแบบเป็นเด็ก
าวว้าว
17
ไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เรื่อง
ว้าวว้าว
อ่า
แบบเรื่องการดูแลสุขภาพ
อืมดู
เดี๋ยวนะอันนั้นน้องมะนาวใช่ไหมคะโอ้โห
ดูหน่อยขอดูหน่อย
เฮ้ยแต่ดูตอนนั้นเขาอวบๆหน่อยนะ
อวบนะ
อวบอวบ
เออ
อวบอวบ
อวบอวบ
อวบๆหน่อยนะ
เลยนะ
อวบอวบ
มีเจ้าเนื้อนิดนึงนะ
โอ้โห ใช
แล้วก็
่
ผิวเหมือนแบบก็ยังแบบยังไม่เนียนใช่ยังแบบเราไม่เคยดูแลตัวเองไม่เคยทา
ยังเป็นแบบว่า
ค่ะ
ครีมกันแดดโลชั่นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นนักกีฬามาก่อน
อืม
อ่าอ่าอ่
สไตล์เราแบบ
ไม่ค่อยดูแลตัวเอง
า
ห้าวๆลุยๆอย่างนี้ด้วยไหม
ห้าวๆลุยๆค่ะใช่
พอเริ่มเป็นสาวพอเริ่มที่จะแบบมีชายหนุ่มมาจีบ
อ๋อ
ไม่
ก็รู้สึกว่า
ต้องชายหนุ่มก็ได้เหมือนแบบเราต้องเริ่มทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเจอต้อง
ต้องดูแล
ต้องดูแลมากขึ้น
ต้องดูแลผู้ ใหญ่มาทักนี่เธอปล่อยหุ่นอย่างเงี้
ทำไมผิวกระด่างกระดำอย่างนี้
ยอย่างนั้นอย่างงี้
อ่า
ไม่ได้ไม่
อ่
ทำไม
ได้ต้อง
า
หุ่น
ขัดผิวบ้างต้องดูแลต้องหาอะไรแบบเทคนิคเสริมนิดนึง
ค่ะ
คุณแดงไง
อ๋อ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพแล้วเราพยายามหาอะไรวิธีต่างๆที่มาดูแล
<laughs> อ่า
ที่จริงอะหา
ตัวเราไหมคะ
หลายหลายยี่ห้อมากใช่ไหมครับ
หลายตัวหลายอย่างแล้วแบบคนมีคนนู้นแนะนำเพราะมันมีผลิตภัณฑ์เยอะเนาะแล้วเราก็แบบไม่ค่อย
โอ้โหเยอะมากตามท้องตลาด
มันก็เป็นหนูลองยาไปเลย
สนใจอะไรเท่าไหร่ ชะก็ไม่ทดลองเองแต่คือ
อืม
อ่า
แบบเราก็ไม่อยากที่จะไปเชื่ออะไรง่ายๆเหมือนกันก็กลัวกลัวใน
ค่ะ
ผลกระทบ
ค่ะ
แล้วพอมาเจอเหมือนผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็
เออไปรู้จักตัวนี้ได้ยังไงรู้จัก
เหมือนพี
อ่า
เออ่
สาวเหมือนเคยทานแล้วเขาบอกเฮ้ยตัวนี้ดีนะน้องเหมือนแบบเออนี่คือเป็นคนใกล้ตัวเราเขาก็อยากแนะนำอะไรแบบสิ่งดีๆให้เราอะไรเงี้ยเขาเฮ้ยลองทานเผื่อแบบมันจะดีขึ้นเหมือนเผื่อจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะนาวเป็นเรื่องระบบประจำเดือนด้วยปวดท้องปวดท้องบ่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาคงเห็นเออรำคาญแล้วปวดท้องทุกเดือนลองกินมันจะ
อืมอืม
ค่ะ
ช่วยด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยอะไรเงี้ยพอทานไปสักระยะหนึ่งเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเดือนนี้เราแบบปวดท้องน้อยลงอ่ะ
อืม อื
เออแล้วแบบ
ม
ผิวมันเริ่มแบบดูใสขึ้น
เห็นผลเลย
ค่ะ
เออมันแบบตกใจเพราะนาวเป็นคนแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
เห็นผลเลย ใช่ ทุกคนทานคาราพาสตกใจทุกคนครับ
ตกใจเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเขาได้ผลจริงๆ
จริง
เอาจริงๆอ่าใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
ได้ผลจริงๆไม่ได้แบบมาหลอกขายหรือว่าอะไรให้แบบว่าให้ดูดีหรือว่าอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
ๆใช่
ใช่
แล้วก็บอกว่าหุ่นจากที่แบบ เป็นแบบหุ่นคนเจ้าเนื้อนิดนึงแล้วผู้ใหญ่บอก
อ่า
ถ้าไม่ลดเนี่ยจะไม่ให้งานละครแล้วนะ
เอ้ย เออใช่เราก็ต้องแบบหาอะไรแบบเอ้ย
จะให้เล่นเป็น
ก็ต้องดูแลตัว
เสริมตัวเอง
แม่แล้วนะ
เอง
มากไปพี่ <laughs> อ่า
ก็เลยต้องแบบก็เลยต้องหาวิธีที่จะช่วยลดน้ำหนักด้วยช่วย่
ใช ใช่ค่ะ
ควบคุมให้ผิวพรรณกระชับด้วย
อ่าใช่เลย
แล้วมันช่วยเรื่องของหุ่นแล้วก็เรื่องผิวพรรณอันนี้เห็นชัดเจนเลยไหมคะ
เห็นชัดเจนเห็นชัดเจนเพราะว่าคือคนอื่นเราไม่รู้ว่าเขาทานแล้วเขาเกิดแบบอาจจะมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้หญิง
อ่า
เหมือนแบบเสริมความงามผู้หญิงอย่างอื่นแต่ของนาวคือเห็นทางเรื่องแบบ
ผิวพรรณ
เรื่องผิวพรรณด้วยแล้วก็เหมือนปวดท้องประจำเดือนคือเห็นชัดเลยอะไร
กระชับเริ่มกระชับไหมพวกสัดส่วนอะไรของเราเริ่ม
อันนี้คือเห็นชัด
เออเริ่มแบบโอ๊ยพี่มันแบบเฮ้ยไม่ใช่ก็มีนะก็แบบดูแบบเฮ้ยดูดิดูเด้งอ่ะเออ
กระชับไหมแบบ <laughs> อ่า
เปรี้ยอะเปรี้ย
เออดูเด้งเออใช่
อ๋อ นี่ไงคะก็เลยบอกว่าเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากคือน้องมะนาว
อืมใช่ค่ะ
อ๋อนี่หนูรับประทานอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม
เนี่ยคือ เออทัน
ก็ประมาณ1 เดือนได้แล้วค่ะ
คือจะไม่ไปยี่ห้อหรือชนิดอื่นที่ของเลียนแบบ
เออ
ไม่อ่ะไม่อ่ะไม่เอาอ่ะเหมือนแบบเราถูกใจอันนี้แล้วอะคือแบบเราก็ไม่อยากเปลี่ยนอย่างอื่นใช่ไหมแล้วก็
ของเราไม่ นะ อ่า และ
คืออันนี้มันราคาไม่แพงด้วย
อ่
อืมพี่ชอบ
เออคุณแม่
า
คือชอบตรงนี้
เออใช่ราคาไม่แพงผู้หญิงชอบนี้แล้วคือวัยรุ่นวัยรุ่นเหมือนเพื่อนเพื่อนนาวอะไรเงี้ยก็แบบ
ค่ะ
เขาก็แบบเอ้ยอันนี้มันก็ work สุดแล้วนะว่าเอ้ยแกลองกินดูอะไรเงี้ยมันก็ไม่แพงสำหรับเด็กมหาลัยหรือว่า
อืม
อืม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 
เด็กวัยรุ่นทั่วๆไป
ค่ะ
มันราคาแบบเออสามารถยังซื้อหาได้ที่แบบไม่ต้องไปขอเงินแม่เป็นสองสามพันอะไรเงี้ยมันแพงเกินไป แค่นี้พอแล้วเด็กๆเนาะอืม
อืม ใช่ใช่นี่ไงแล้วเพื่อนๆของเราแบบมีปัญหาอะไรอย่างนี้แล้วแบบว่ามาถามเราบ้างไหมแบบเอ้ยมาทักเราทำไมผิวดีอ้อ
ส่วนใหญ่ถามเรื่องผิวพรรณนะว่าเฮ้ยทำไมแกดูแบบดูเนียนขึ้น
เฮ้ยแกดูขาวขึ้นวะ
ดูเนียนขึ้นนะอะไรอย่างงี้ปกติแบบ
เออ ออร่าออกเต็มตัวไปหมดเลยเพราะอะไรไปอบผิวมาเหรอ
เออก็บอกว่า อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งมันต้องเกิดจากภายในค่ะพี่ต้องบอก
สปามาเหรอ
อืม
เขาว่าเกิดจากภายในต้อง
นี่แสดงว่ากินจริง
ต้องมี
กิน
ไม่ต้องเกิดจาก
เคล็ดลับหนึ่ง
จริงกินจริง
ภายใน
อย่างอะไรอย่างงี้ก็ไปกระซิบบอกว่าเฮ้ยลองลองดูอะไรอย่างงี้อันนี้
ค่ะ ค่ะ
work จริง work จริงนะ
ค่ะนี่ไง
ค่ะ
ค่ะการันตี
แต่ก็จะบอกนะว่าเดี๋ยวนี้เขามีทำของเลียนแบบนะ
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ระวังไปเจอของเลียนแบบซึ่งไม่ใช่ของคาราพัสของเรานะ
อ๋อคือเขาก็จะเป็นผมเป็นวิกผู้ชายอย่างงี้ป่ะไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็จะมีแบบอ๋อกล่องสี
เป็นกล่องสีอื่นกล่องสีอื่น
ใช่เป็นกล่องสีอื่น
อื่น ก็ต้องดูดีๆนะ
เขาทำเป็นกล่องสีอื่นแล้วมันก็แบบว่าบางทีเราก็ไม่รู้อ่ะเนอะเอางี้ดีกว่าเพื่อชัวร์ๆเนี่ยของแท้ต้องไม่เปลี่ยนสีของแท้
อ่าคือ
อ่า
ต้องกล่องสีชมพ
สีเดิมๆ
ต้องดู
ู
เลยคุณเคยรับประทานสีไหนอยู่คุณ
กันด้วยเผื่อ
ก็สีนั้นแหละ
ไปสมมติว่ามันมีคุณต้องมาเทียบกันเลยนะเอ้ยมันผิดเพี้ยนไปแล้วนี่ไม่คือไม่ใช่คาราพลัสแน่นอน
อืม ค่ะ
เห็นบอกมีคนมาบอกน้องมะนาวด้วยบอกว่าเฮ้ยคาราพัสอย่าไปทานมันเป็นของปลอมไม่ได้อย.
อืม
อืม
เออมีคนมาพูดแบบนี้น้องมะนาวตอนนั้นทำไงตกใจไหม
อืม เฮ้ยก็ตกใจนิดนึงเราก็แบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเพราะเรากินแล้วเรารู้สึกแต่ถ้าเป็นของปลอมเราไม่รู้ว่ากินเข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไร
อือ โอ้
อ่าฮะอ่าฮะ
ขึ้นเนาะ มันของจริงมันได้ผลอ่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้น้องมะนาวโชว์หุ่นนิดนึงว่ะหุ่นดีมากตอนนี้นะคะลืมไปเลย
อันนี้ใครนี่ต่อไม้
ย
อันนี้ตอไม้ค่ะพี่แหม
อายืนก็ได้
เออ
อ่ะแล้วก็ยืน
โชว์ดิ
อ่ะยืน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 
โชว์นิดนึงอ่ะโพสนิด
นี
อันนี้ใส่
่
นึง
กระโปรงไงมันเลยดูแบบดูอวบๆหน่อยปะ
สวยเลย
โอ้ยไม่อวบ
ไม่
ไม่เหรอ
หุ่นดีมาก
โอ้ยโหผอมสวยเลยหุ่นแบบเป๊ะอะ
ใช่ เป๊ะมากนี
ไม่อะ ไม่
่
เป๊ะจนเปี้ย
พอแล้วพอแล้วเขิน อะไรเปี๊ยะคะขนมเปี๊ยะอ๋อ
อ่ะอยากสุดท้ายนี้นะคะอยากให้น้องมะนาวเนี่ยฝากอะไรถึงกับวัยรุ่น
จะบอกว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือแบบไม่อยากให้วัยรุ่นไทยหรือว่าวัยรุ่นทั่วๆไปเนี่ยเสียเงินเยอะกับพวกไม่ว่าจะเป็นพวกศัลยกรรมเอยหรือว่าต้องแบบมันเกินกำลังเรา
อือหือ
ด้วยความเป็นนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นอะไรเงี้ย
แล้ว เรายังวัยรุ่นอยู่ประมาณนี้นะอ่า
คือหาผลิตภัณฑ์ที่แบบเนี่ยอย่างคาราพาสซึ่งราคาไม่แพงมากอะไรเงี้ยก็หาดูหาแบบหาซื้อลองทาน
เอา
รับรองว่า confirm ไม่
เก็บติดตัวไว้เลย
พกติดกระเป๋า
อ่าติดกระเป๋า
ไป
นี่เขาพก
ไว้เลย
ที่ไหนทุก
ติดกระเป๋าตลอด
ใช่ใช่
ได้เลยค่ะ
ต้องคาราพัสเนี่ยแหละ work สุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวถ้าเจอที่อื่นแล้วขอดูไม่มีนะ
นี่ไง <laughs> อ้าว
พี่ก็บอกหนูก่อนนะหนูก็เอากระเป๋าใบนั้นมา
อ้าวคุณมะนาวการันตีแบบนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆวัยรุ่นวัยเรียนนะคะ15
อ่า
16อะไรทานได้หมดตั้งแต่วัยมีประจำเดือนนี่แหละใครที่มีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือนหุ่นไม่สวยหุ่นดูไม่ firm เลยนะคะหรือว่าผิวพรรณดูไม่กระจ่างไม่สดใสก็ต้องคาราพัสนี่แหละค่ะอ้าววันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณน้องมะนาวด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมะนาวสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ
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 พอทานไปสักระยะหนึ่งเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเดือนนี้เราแบบปวดท้องน้อยลงอ่ะแล้วแบบผิวมันเริ่มแบบดูใสขึ้น
เห็นผลเลยเห็น
ค่ะ
มันแบบตกใจเพราะนาวเป็นคนแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ผลเลย ใช่ ทุกคนทานคาราพลัสตกใจทุกคนครับ
ตกใจเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเขาได้ผลจริงๆ
จริงๆ
เอาจริงๆ
ได้ผล